เปิดตำนานท้าวเวสสุวรรณ พร้อมเคล็ดลับ บูชาอย่างไรให้สมหวัง ช่วงที่ผ่านมา คนไทยหลายๆคน เริ่มสนใจบูชากราบไหว้ ท้าวเวสสุวรรณ เพื่อขอพรด้านโชคลาภ และการเงิน รวมถึงป้องกันภัยอันตรายต่างๆเพื่อเสริมสิริมงคลให้ชีวิต ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อธิบดีแห่งอสูร เป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา คุ้มครองมนุษย์ และเจ้าแห่งทรัพย์ ที่ชาวจีนนับถือเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ท้าวเวสสุวรรณ ถูกเรียกต่างกันในแต่ละศาสนา อย่างในภาษาพราหมณ์ เรียกว่า ท้าวกุเวน ในพุทธศาสนาเรียกว่า ท้าวไพศพ ซึ่งเป็นอธิบดีแห่งอสูร เจ้าแห่งภูตผีปีศาจนั่นเอง ตำนานท้าวเวสสุวรรณ ตำนานหนึ่งเชื่อว่า ในอดีตท้าวเวสสุวรรณ เป็นพราหมณ์เปิดโรงงานขายหีบอ้อย ค้าขายอย่างร่ำรวย และนำเงินไปบริจาค ให้กับผู้ยากไร้ ด้วยผลบุญนี้ ท้าวเวสสุวรรณ จึงได้รับพรจากพระพรหม และพระอิศวร ให้ท้าวเวสสุวรรณเป็นอมตะ เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติ ของทั้งปฐพี เทพแห่งความร่ำรวยเงินทอง ผู้คนจึงนิยม บูชาท้าวเวสสุวรรณ เพื่อความมั่งคั่งนั่นเอง จึงเหมือนกับชื่อของท่าน คือท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเวทแปลว่า พ่อค้า หมายถึงพ่อค้าอันมีทรัพย์นั่นเอง อีกตำนานเชื่อว่า ท้าวเวสสุวรรณ เดิมที่ชื่อกุเวลพราหมณ์ ในชาติก่อน ได้ทำบุญกุศลไว้มาก ส่งผลให้ชาติถัดมา ได้เกิดเป็นกษัตริย์แห่งกรุงราชคฤห์ มีพระนามว่า พระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งเป็นสหายกับเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงเสด็จมาโปรดพระเจ้าพิมพิสาร จนบรรลุโสดาบัน พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายพระเวฬุวันมหาวิหาร ให้พระพุทธเจ้าประทับ จึงเป็นอานิสงส์ให้ได้วิมานที่สวยงาม พระเจ้าพิมพิสารทำทานบ่อย ทำให้มีทิพยสมบัติมากมาย และเมื่อทรงเป็นเทวดาที่มีอำนาจมาก รูปร่างหน้าตาของท้าวเวสสุวรรณ ที่คนไทยรู้จักเป็นอย่างดี จะเป็นรูปยักษ์ ถือกระบองขนาดใหญ่ เพราะท่านเป็นเจ้าอสูร รวมถึงภูตผีปีศาจ คนสมัยก่อน นิยมแขวนท้าวเวสสุวรรณ ไว้เหนือเปลนอนของเด็ก เพราะเชื่อว่า ภูตผีปีศาจจะไม่กล้าเข้ามารบกวนเด็กเล็ก เพราะมีท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองอยู่ การบูชาท้าวเวสสุวรรณ การบูชาท้าวเวสสุวรรณนิยมใช้ธูปเก้าดอก และดอกกุหลาบเก้าดอก พร้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และก็ตั้งนะโมสามจบ บทสวดบูชาท้าวเวสสุวรรณ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยัคขพันตาภักภูริโต เวสสะ พุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ คนไทยนิยมไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณ เพื่อขอพรด้านการเงิน และโชคลาภ ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และกันภัย ป้องกันวิญญาณร้ายนั่นเอง รูปลักษณ์ของท้าวเวสสุวรรณ เป็นรูปยักษ์ยืนถือกระบอง กายสีเขียว มีบริวารแสนโกฏ ถือโล่แก้ว ประพาน หอกทอง มือขวาถือกระบอง มือซ้ายยกเสมอหน้าอก แสดงการห้ามปราม มิให้กระทำผิด มีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย ยุติธรรมในสวรรค์ ถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของอัยการ ตั้งแต่ตั้งกรมอัยการเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้ว เนื่องจากยกกระบัด มีหน้าที่รักษาความยุติธรรม และกฎหมายเช่นเดียวกัน ผู้มีอาชีพสัปเหร่อ หรือประหารชีวิตนักโทษ มักพกพาเป็นเครื่องรางของขลัง ป้องกันภัยจากวิญญาณร้าย รูปชายพุงพรุย เป็นเทพแห่งความร่ำรวย ผู้ใดบูชาจะบังเกิดโชคลาภ ร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ไม่ขาด เจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนาไหลมาไม่ขาดสาย ชายแก้ปีชง ป้องกันภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็น และมองเห็น ขจัดภูตผีปีศาจ ซึ่งอัปมงคล ไม่ให้มารบกวน พอภูตผีปีศาจ ยักษ์ เป็นบริวารท้าวเวสสุวรรณ นิยมนำผ้ายันรูปยักษ์ มาผูกไว้ที่หัวเตียงเด็ก เพื่อป้องกันวิญญาณชั่วร้าย คุณไสยมนต์ดำ หากมีปัญหาเรื่องการเงิน การงาน โชคลาภ สามารถบนบานศาลกล่าวกับท้าวเวสสุวรรณได้เองที่บ้าน ถ้ามีผ้ายันหรือองค์ลอย ด้วยการอาบน้ำแต่งกายให้สุภาพ สมทานศีลห้า สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พาหุง ชินบัญชร จุดธูปเก้าดอก พวงมาลัยดาวเรืองหรือดอกกุหลาบหนึ่งพวง ตั้งนะโมสามจบ แล้วค่อยสวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณเก้าจบ บนบานเรื่องการงาน ให้ถวายสังฆทานหนึ่งชุด ในนั้นมีรองเท้าหนึ่งคู่ อาสนะสงฆ์หนึ่งผืน พระพุทธรูปหนึ่งองค์ เข็มกับด้ายด้วยหนึ่งชุด บนเรื่องการเงิน ให้ถวายสังฆทานหนึ่งชุด ชำระหนี้สงฆ์หนึ่งร้อยบาท หรือถวายพระพุทธรูปเก้านิ้ว บนเรื่องความรัก ให้ถวายดอกกุหลาบแดง บูชารูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ ถือศีลแปดในวันที่เราเกิด และวันพระ บนเรื่องสุขภาพเจ็บป่วย ให้ถวายหนังสือสวดมนต์ ถวายวัดไหนก็ได้ ปล่อยป่า บนเรื่องการเรียน ให้ทำบุญสร้างพระไตรปิฎก ตำราเรียนนักธรรม ค่าเล่าเรียนสงฆ์สามเณร ในวัดที่มีการเรียนพระปริยัติธรรม บนเรื่องการสอบบรรจุ เข้าทำงาน เลื่อนตำแหน่งโยกย้าย ให้ถวายสังฆทานหนึ่งชุด เก้าอี้หนึ่งตัว ร่มหนึ่งคัน จากนั้นกรวดน้ำอุทิศกุศล ถวายท้าวเวสสุวรรณและบริวาร ไม่เกินสามเดือนจะเห็นผล สถานที่สักการะท้าวเวสสุวรรณ หนึ่ง วัดจุฬามณี ตำบลบางช้าง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ชื่อเดิม วัดแม่เจ้าทิพย์ สร้างในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ท่านท้าวแก้วผลึก ธิดาคนหนึ่งของท่านพลาย นายตลาดบางช้าง ที่มีหน้าที่เก็บภาษีอากร ต้นวงราชนิกูลบางช้างเป็นผู้สร้าง วัดนี้มีสิ่งที่ผู้คนนิยมมาสักการะสามอย่าง คือสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของอดีตเจ้าอาวาส หลวงพ่อเนื่องโกวิท สอง อุโบสถจตุรมุขหินอ่อน สาม องค์ท้าวเวสสุวรรณ สอง วัดสุทัศน์เทพวนาราม ราชวรมหาวิหาร เสาชิงช้า เขตกรุงเทพมหานคร ท่านเจ้าคุณมงคลราชมุนี หรือท่านเจ้าคุณศรีสน ศิษย์ผู้สืบตำราสร้างพระกิ่ง ของสมเด็จพระสังฆราช ได้รับความกรุณาจากหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว ประกอบพิธีสร้างเพื่อแจกจ่ายเหล่าทหารก่อนออกรบ สาม วัดพังม่วง ตำบลศรีประจัน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี มีท้าวเวสสุวรรณโนใหญ่ที่สุดในสุพรรณ สร้างโดยพระครูโสภิต วิริยาภรณ์ หลวงพ่ออิฐ เจ้าอาวาสวัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม นักเสี่ยงโชคเดินทางมากราบไหว้ ขอโชคลาภไม่ขาดสาย จุดธูปเสี่ยงทาย เพื่อนำเลขก้านธูปไปเสี่ยงโชค จุดประทัดแก้บน นำหางเลขประทัดไปเสี่ยงโชค เขย่าเซียมซี สี่ วัดไผ่โชตนาราม ซอยวัดไผ่เงิน บางโคล่ เขตบางคอแหลม กรุงเทพมหานคร ข้อห้ามในการบูชาท้าวเวสสุวรรณ หนึ่ง ห้ามประพฤติตนไม่ดี ผิดศีลห้า จะทำให้การบูชาไม่ได้ผล สอง ไม่เป็นผู้ทำลายศาสนา ทั้งทางตรงและทางอ้อม หรือยุยงให้สิ้นศรัทธาต่อศาสนา สาม ไม่ประกอบอาชีพ ที่ไม่สุจริต ฉ้อโกง หรือเอาเปรียบผู้อื่น สี่ เป็นคนเห็นแก่ตัว ไม่มีน้ำใจ รู้จักให้ทาน